สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกเมื่อนี้เป็นวันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทางช่องสามสีรวยทรัพย์ก็รีบนำเสนอ ตัวเลข ของวันที่สิบหก กุมภาพันธ์สลากออมสินรัฐบาลและก็วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้รีบไป หาซื้อสลากนะคะ ทางช่อง ก็จะมีสถิติเดิม ให้ท่านได้ดูว่า งวดที่แล้วทางช่องให้ตัวไหนไปนะคะทางช่องได้ให้ทั้งออมสินและก็สลากกินแบ่ง รัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งก็ หนึ่งเก้าก็เข้าออมสินปังปังศูนย์แปดก็เข้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะทีนี้ทางช่องก็ได้นำเสนอตัวเลข ทั้งตัวสลากออมสิน และ สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นนะคะทางช่องก็ได้นำตัวเลขนั้นไปเสี่ยงทายก็ปรากฏว่าสลากออมสินยังยืนยันตัวเดิมนะคะคือตัวสี่เก้าเจ็ดนะคะ ซึ่งเป็นการฝันย่ำแล้วก็ฝันได้ตัวเลขนี้มา จาก ที่เราอัดคลิปไปเมื่อวันที่แปดท่านผู้ชมที่สงสัยก็เข้าไปดูคลิป ช่องสามสีรวยทรัพย์ในวันที่แปด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่อัดไปแล้วนะคะทีนี้ทางเฮาที่ล่อตัวเลขกันก็คือล่อตัวเลขของวันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะทางช่องตอนนี้ยังยืนยันเป็นตัวเลขเดิมตามนี้นะคะสำหรับมื้อนี้เราจะมาแบบว่า รีบๆสั้นๆแล้วก็ให้ท่านได้นำไปซื้อจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งทางช่องขอเน้นย้ำว่าไม่แนะนำให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะชมเพื่อความเพลิดเพลินและ นำไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เท่านั้น และก็เมื่อท่านได้โชคได้ลาภแล้วขอให้ทุกท่าน นำไปทำบุญนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลและต่อบุญของชีวิตขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะแต่เราจะมาพบกันโค้งสุดท้ายอีกคือวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นี้นะคะสำหรับวันนี้ช่องสามสีรวยทรัพย์ขอให้ทุกท่านโชคดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะและท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆของทางช่องสามสีรวยทรัพย์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ